ฉลองวันเกิดปีที่ สามสิบเอ็ด ไปเมื่อวันศุกร์ที่วันที่ สิบ ตุลาคมที่ผ่านมาสำหรับนางเอกคนสวยพิมพิมประภา แถมเมื่อวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมพิมยังได้ควงเฟ้นหนุ่มนอกวงการไปดินเนอร์มื้อพิเศษ และยิ่งพิเศษขึ้นไปอีกเมื่อฝ่ายชายเซอร์ไพรส์ช่อดอกกุหลาบสีขาวใหญ่เบิ้ม โดยพิมได้โพสต์ภาพพร้อมเขียนเคปชั่นว่า My Heart Blue บอกเลยว่าหวานเวอร์ค่ะ ฉลองวันเกิดปีที่ สามสิบเอ็ด ไปเมื่อวันศุกร์ที่วันที่ สิบ ตุลาคมที่ผ่านมาสำหรับนางเอกคนสวยพิมพิมประภา แถมเมื่อวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมพิมยังได้ควงเฟ้นหนุ่มนอกวงการไปดินเนอร์มื้อพิเศษ และยิ่งพิเศษขึ้นไปอีกเมื่อฝ่ายชายเซอร์ไพรส์ช่อดอกกุหลาบสีขาวใหญ่เบิ้ม โดยพิมได้โพสต์ภาพพร้อมเขียนเคปชั่นว่า My Heart Blue บอกเลยว่าหวานเวอร์ค่ะ ฉลองวันเกิดปีที่ สามสิบเอ็ด ไปเมื่อวันศุกร์ที่วันที่ สิบ ตุลาคมที่ผ่านมาสำหรับนางเอกคนสวยพิมพิมประภา แถมเมื่อวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมพิมยังได้ควงเฟ้นหนุ่มนอกวงการไปดินเนอร์มื้อพิเศษ และยิ่งพิเศษขึ้นไปอีกเมื่อฝ่ายชายเซอร์ไพรส์ช่อดอกกุหลาบสีขาวใหญ่เบิ้ม โดยพิมได้โพสต์ภาพพร้อมเขียนเคปชั่นว่า My Heart Blue บอกเลยว่าหวานเวอร์ค่ะ ฉลองวันเกิดปีที่ สามสิบเอ็ด ไปเมื่อวันศุกร์ที่วันที่ สิบ ตุลาคมที่ผ่านมาสำหรับนางเอกคนสวยพิมพิมประภา แถมเมื่อวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมพิมยังได้ควงเฟ้นหนุ่มนอกวงการไปดินเนอร์มื้อพิเศษ และยิ่งพิเศษขึ้นไปอีกเมื่อฝ่ายชายเซอร์ไพรส์ช่อดอกกุหลาบสีขาวใหญ่เบิ้ม โดยพิมได้โพสต์ภาพพร้อมเขียนเคปชั่นว่า My Heart Blue บอกเลยว่าหวานเวอร์ค่ะ